ใกล้สิ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับพี่มานะครับมาดีครับรีวิวขนมรีวิวขนม ที่หาซื้อ ง่ายอร่อยอร่อยนะครับ นั่นก็คือ อันนี้ก็คือเบนโตะ เป็นขนมปลาหมึกกินกับน้ำจะกรอบนะครับหรือแช่ช่องฟรีซอุ่นจะกรอบนะครับ เด็กก็กินได้นะครับ อันนี้ซื้อที่เซเว่นห่อใหญ่ห่อยี่สิบบาทห่อเล็กห่อละห้าบาทนะครับ มาดูขนมต่อไป อันนี้คือ ซานเป่าไก่ที่ซานเป่าไทยนะครับ
สุดยอด
กุ้งเผ็ด ทอดกรอบตา ซานเป่าไทย นะครับเป่าไทยนะครับผมไม่ผิด ก็ขนมอันนี้หาซื้อที่ ง่ายนะครับ ก็ มาดูขนมต่อไปกันเลยนะครับ นี่ครับเป็นขนม คั่ว ชูรสนะครับเดี๋ยวผมขยับกล้องนิดนึงพอดีเบนโกะมันจะโอเคนะครับ นี่ทุกคน ยังไม่ได้เคยติดตามนะครับ ก็ผมสักแล้วนะครับ สักไฟเบรกนะครับก็ อันอันสักสีดำนะครับ เหมือนกันผมก็แม่ผม ก็เหมือนกันอันนี้นะครับ ก็ ก็ แต่ผมดูราคา อันนี้ห่อละยี่สิบ ห่อสี่สิบแล้วนี่ห่อสี่สิบบาทนะครับ รวมทั้งหมดนะครับหนึ่งร้อยบาทพอดีนะครับ ใครที่ไม่ยังติดตามนะครับบอกเลยนี่ ยี่สิบกว่าสี่สิบกว่าสี่สิบบวกกันได้แปดสิบใช่ไหม เพิ่มอีกยี่สิบ เป็นหนึ่งพันบาทใช่ไหมทุกคนบอกเลยเอ้ยหนึ่งร้อยบาทผมขอโทษทีครับ ขอโทษนะคะหนึ่งร้อยบาทก็ดีใช่ไหมครับบอกเลยว่าหนึ่งร้อยบาททั่วทั่ว นี่ทุกคนใครยังไม่เคยติดตามเพจผมนะครับ ผมยังไม่ได้ลงเพจเลยแค่ดูนะครับ นี่คือรอยสักไฟของผมนะครับ ก็บอกเลยว่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมอายุ เออตอนนี้ผมเจ็ดขวบครึ่งเออผมแปดขวบแล้วนะครับ ปีนี้แปดขวบเต็มแล้วครับพอถึงปสองนะครับ แล้วก็สักด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมต้องขอตัวลาอย่าลืมกดติดตามกด subscribe นะครับ ช่องของผมด้วยนะครับ ก็ บ๊ายบายนะครับ รีวิวกับขนมชิ้นพวกนี่ฮะ ขอลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ